แต่เดิมระบบสุริยะของเรามีดาวเคราะห์ทั้งหมด เก้า ดวง ปัจจุบันก็เหลือเพียงแค่ แปด ดวงเท่านั้น เนื่องจากตัดดาวพลูโตออกไป ดาวเคราะห์ทั้ง แปด รวมทั้งโลกเราด้วย กลับมีความแตกต่างกันคนละแบบ แต่มีอยู่หนึ่งดวงที่มีความแปลกแบบไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ นั่นคือดาวศุกร์ วันนี้เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักดาวดวงนี้กัน ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์หินมีขนาดใกล้เคียงกับโลก บางครั้งเรียกว่าน้องสาวของโลก ดาวศุกร์เป็นดาวที่สุกสว่างเป็นอันดับสามบนท้องฟ้า โดยมีความสว่างเป็นรองเพียงดวงอาทิตย์และดวงจันทร์เท่านั้น ผู้คนในสมัยโบราณจึงเชื่อว่าดาวศุกร์เป็นเทพธิดาแห่งความรัก ซึ่งใช้ชื่อว่าวีนัส ชาวไทยสังเกตดาวศุกร์มาช้านานเช่นกัน โดยสังเกตได้จากการเรียกดาวศุกร์ที่ปรากฏในเวลาเช้าว่า ดาวประกายพฤกษ์ และเรียกดาวศุกร์ที่ปรากฏในเวลาพลบค่ำว่า ดาวประจำเมือง ซึ่งคนส่วนใหญ่ใช้เรียกมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยไม่ทราบว่าแท้จริงแล้วทั้งสองคือดาวดวงเดียวกัน บรรยากาศของดาวศุกร์ประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้มีชั้นเมฆคาร์บอนไดออกไซด์ที่หนาทึบมาก ปกคลุมดาวศุกร์ทั้งดวงทำให้สะท้อนแสงอาทิตย์ได้ดี จึงเห็นดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่สว่างสุกใสมาก และยานอวกาศที่ไปสำรวจดาวศุกร์ก็ไม่สามารถถ่ายภาพพื้นผิวโดยตรงได้ ต้องอาศัยคลื่นเรดาร์ผ่านทะลุชั้นเมฆแล้วนำมาวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์อีกครั้ง อุณหภูมิของดาวศุกร์ ด้วยชั้นเมฆหนาของดาวศุกร์ทำให้เกิดสภาวะเรือนกระจก อุณหภูมิบนดาวศุกร์จึงสูงมากประมาณ ห้าร้อย องศาเซลเซียส ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เรามาดูกันดีกว่าว่าดาวศุกร์แปลกกว่าเพื่อนดาวเคราะห์อีกเจ็ดดวงอย่างไร หนึ่ง ดาวศุกร์เป็นดาวที่สุกสว่างที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ สอง ดาวเคราะห์ดวงอื่นโคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นวงรี แต่ดาวศุกร์โคจรเกือบเป็นวงกลมมีความเยื้องศูนย์กลางน้อยที่สุด สาม ดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองนานกว่าโคจรรอบดวงอาทิตย์คือหนึ่งวันนานกว่าหนึ่งปีดาวศุกร์โคจรรอบตัวเองใช้เวลา สองร้อยสี่สิบสาม วัน ขณะที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สองร้อยยี่สิบห้า วัน ซึ่งนับว่าดาวศุกร์หมุนรอบตัวเองช้ามาก สี่ ดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดหมุนทวนเข็มนาฬิกา ขณะที่ดาวศุกร์หมุนตามเข็มนาฬิกา ซึ่งข้อนี้ถือว่าแปลกที่สุดโดยปกติดาวเคราะห์บริวารดาวฤกษ์ ก็มักจะหมุนในทิศทางเดียวกับดาวแม่ แต่ดาวเคราะห์บางดวงนอกเหนือจากในระบบสุริยะของเรากลับหมุนในทิศทางตรงข้ามกับดาวแม่ นักดาราศาสตร์คาดว่าเป็นเพราะดาวดวงนี้อาจไม่ใช่บริวารเดิม แต่เป็นดาวที่ถูกแรงดึงดูดของดาวฤกษ์ดวงแม่จับไว้ได้ หรือในอดีตอาจถูกแรงกระแทกจากวัตถุอื่น ทำให้การหมุนเปลี่ยนไป ห้า ดาวศุกร์เคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออก ดาวศุกร์จึงหมุนสวนทางกับดาวเคราะห์ดวงอื่น และหมุนสวนทางกับการเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ด้วย